บ่อยๆแล้วเห็นทุกข์มันจึงเป็นเครื่องวัดได้ว่า ทุกข์ของเราหรือการยึดของเรามันน้อยถอยลงไปได้ขนาดไหน ไม่งั้นเราจะไม่มีเครื่องวัดนะถ้าจิต ว่างจิตเบาจิตสบายไม่มีเครื่องวัด จะวัดยังไงว่า แรงยึดมั่นถือมั่นของเรามันเบาไป ใช่เราอาจจะไม่ได้ยึดมั่นอารมณ์อันเป็นอกุศลแต่เรากำลังยึดมั่นอารมณ์ที่เป็นกุศลอยู่ เห็นไหมล่ะแต่เรามองไม่เห็นว่าเรากำลังยึดถืออยู่
หมายถึงว่าในแต่ละ moment ในแต่ละ
ฮะ
moment ในแต่ละวินาทีแต่ละช่วงสถานที่เราจะต้อง กำหนดรู้ได้ตลอดเวลาถูกไหมเจ้าคะ
ข้อปฏิบัติเบื้องต้นคือกำหนดรู้เท่าที่กำหนดได้ ส่วนจากตลอดเวลามันเป็นองคุณจากการที่เรากำหนดรู้อยู่บ่อยๆแล้วมันจะค่อยๆเป็น ธรรมชาติอัตโนมัติ ที่มันจะรู้ตลอดเวลาด้วยตัวมันเองเขาเรียกว่าจิตจังหวะที่จิตมันเริ่มรู้ตัวในตัวมันเองนั่นแหละ มันจะเริ่มกำหนดได้เอง และมันจะได้ตลอดเวลา ถ้าตราบใดที่จิตยังไม่เกิดความรู้ตัวในตัวเอง มันจะยังไม่สามารถกำหนดได้ตลอดเวลา ฉะนั้นจะต้องฝึกให้จิตมีสติในตัวเองคือเปิดรับการกระทบกับอารมณ์ ทุกๆอารมณ์ การเปิดรับกระทบอารมณ์ทุกๆอารมณ์จะทำให้เราได้เข้าใจ ที่จะมีสติอยู่ในตัวจิตเอง จิตมันเกิดการเรียนรู้จากอารมณ์ที่มากระทบกับตัวมัน ว่ามันเกิดมันดับอย่างไร เมื่อจิตมันเกิดการเรียนรู้ว่าอ๋ออารมณ์นี้เกิดและดับไปอย่างนี้มันจะเกิดเป็นประสบการณ์ ประสบการณ์ของจิตจะทำให้รู้อารมณ์ที่จะเกิดขึ้นใน ข้างหน้าว่า อารมณ์ที่มาท่าทีคล้ายคลึงหรือคุ้นเคยกับ สภาพที่เป็นอย่างนี้จิตประสบการณ์อันนั้นก็จะรู้ว่าอ๋อมันจะต้องเกิดแล้วปรุงแต่งแล้วก็ดับ ประสบการณ์ตัวเนี้ยจะทำให้เกิดมี สติที่ กระชับเข้าไปอีกคือเพิ่มกำลังของสติขึ้นไปอีก นะพอสติเกิดกำลังขึ้นมากเข้ามากเข้ามากเข้าประสบการณ์ตัวนี้ก็จะเพิ่มพูน ประสบการณ์เปลี่ยนทัศนะของจิตจะเปลี่ยน ประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทัศนะของจิตจะเปลี่ยนเมื่อทัศนะของจิตเปลี่ยนพฤติกรรมจิตจะเปลี่ยน เมื่อพฤติกรรมจิตเปลี่ยนจิตจะเกิดความ รู้ในชั้นญาณทัศนะ ในตัวจิตญาณเนี่ยคือรู้ตามความเป็นจริงโดยการ ปล่อยวางธรรมชาตินั้นให้เป็นธรรมชาตินั้นของมัน การรับรู้การเกิดขึ้นแต่ละครั้ง ญาณอย่างทราบแต่ละหนก็จะเข้าใจความเกิดความดับตามความเป็นจริง มันจะเกิดปริวัติทีนี้เวียนรอบรอบรู้อย่างเงี้ย หลายคนมาถึงจุดนี้ถ้าไม่มีคำสอนที่ดีเขาก็จะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ พระอาจารย์จะบอกว่าดูต่อไปเรื่อยๆดูเกิดดูดับนี่ต่อไปเรื่อยๆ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 มันจะถึงจุดหนึ่งที่อยู่เหนือเกิดเหนือดับ ไอ้ตรงจังหวะนั้นแหละมันจะค่อยๆเผยสัจธรรมในทางธรรมชาติออกมา เราจะรับรู้อะไรที่ไม่เคยรับรู้มาก่อนเราจะเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในจิตในชีวิต ความรู้สติปัญญามันจะมาเป็นองคุณประกอบกับจิต ฉะนั้นทุกเรื่องที่เราเกี่ยวข้องสัมผัสอยู่เป็นที่ตั้งแห่งการเจริญ อริยมรรคได้เสมอ เนี่ย
ค่ะพระอาจารย์คะที่คำที่พระพุทธองค์บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อันนี้โยมเพิ่งเข้าใจชัดเจนวันนี้ก็คือ การที่เราเอาตัวมาเรียนรู้วิธีปฏิบัติเพราะตัวเราเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเหลือตัวเราเองให้ตัดภพตัดชาติ
ใช่
แล้วการตัดภพตัดชาติเนี่ยถ้าเรามีความรู้ ถ้าตัวเราเองไม่ช่วยเหลือตัวเองเหมือนแบบคนเอาอาหารมาให้เรา บอกว่าอร่อยแต่เราไม่ชิมเราก็ไม่ทราบรสชาติอันนี้
ใช่
ซึ่งโยมเข้าใจตรงนี้ว่าแต่ก่อนนี่คือเคยได้ยินว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจ ค่ะวันนี้ถ้าเราเอาตัวเองเข้ามา เป็นที่พึ่งของเราเพื่อมาเรียนรู้อวิชชา
ปฏิบัติ
ความรู้นี้มันจะพัฒนาตัวเราให้ ตัวเราเท่านั้นที่จะสามารถช่วยให้เรา หลุดพ้น
ใช่
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
พุทธเจ้ายืนอยู่ต่อหน้าก็ไม่สามารถเอากิเลสออกจากจิตเราได้
ใช่ค่ะ
จริง จนกว่าเราจะเข้าใจสิ่งที่พระองค์สอนความเข้าใจจะเข้าไปไถ่ถอนกิเลสจากภายในเอง
ค่ะ
ดังนั้น สำคัญที่สุดคือเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจคำสอนที่พระองค์ตรัส เข้าใจอริยสัจแค่ไหนถ้าเราเข้าใจความเข้าใจนั่นแหละมันจะไปทำหน้าที่ในตัวจิต จิตจะถอดถอนและแก้ไขกิเลสภายในตัวของเราเอง ถ้าเราไม่เข้าใจพระองค์บอกว่าสารีบุตร บุคคลที่ฟังตถาคตอยู่ต่อหน้าฟังแล้วไม่ได้แทงตลอดเนื้อความของคำที่ตถาคตกล่าวไว้หรือตรัสไว้โดยชอบเนี่ย สิ่งที่เขาฟังก็เป็นเพียงแค่เรื่องได้ยินได้ฟังมาเท่านั้นเอง ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแค่เรื่องเล่า คงมาเนี้ยธรรมนั้น ถึงแม้เขาจะทรงจำได้ธรรมนั้นแม้เขาจะ จดจำได้หรือแม้จะกระทั่งว่าท่องแบบคล่องปากขึ้นใจแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเขาไม่แทงตลอดคือไม่เข้าใจตัวคำสอนนั้น ก็เป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นเองไม่มีประโยชน์ เนี่ยพระองค์พูดกับพระสารีบุตรอย่างนั้น <laughs> นั่นหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำให้กิเลสเราหมดไป แต่พระองค์เป็นผู้กล่าวสอนธรรมที่จะทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นธรรมตามความเป็นจริงได้ ฉะนั้นปัญญาที่รู้แจ้งธรรมความเป็นจริงเป็นภาระของเราเองไม่ใช่ภาระของพระพุทธเจ้า ภาระของเราคือสร้างปัญญารู้ตามคำสอนนั้นน้อมตามคำสอนนั้นโอนตามคำสอนนั้นเอนตามคำสอนนั้น เมื่อคำสอนบอกให้รู้ทุกข์ ก็ต้องยอมที่จะทุกข์เพื่อที่จะรู้มัน ใช่ไหมบอกว่ารู้ทุกข์ไม่ยอมรู้ทุกข์ไม่ยอมที่จะทุกข์ แต่บอกอยากจะรู้ <laughs> อยากจะรู้ทุกข์จะรู้ได้ยังไงอ่ะมันต้องยอมที่จะทุกข์ก่อนถึงไม่ยอมที่จะทุกข์มันก็มีทุกข์อยู่ในตัวเราอยู่แล้วเนี่ยสุดท้ายก็ต้องยอมเพื่อที่จะเรียนรู้อาการของความจริงที่มันจะเกิดกับเรา อาการของความจริงที่เกิดขึ้นกับเรารูปขันธ์เป็นยังไง รูปขันธ์คืออะไรตอนนี้คือลมหายใจเข้าออกนะรูปขันธ์ รูปไม่ใช่ไอ้ก้อนกายนี่นะ เพราะถ้าไม่มีลมหายใจไอ้ก้อนกายเนี่ยมันยังจะเป็นตัวเราได้อยู่ไหมล่ะมันก็ไม่เป็นเพราะมีหายใจนี่แหละแล้วรูปขันธ์เกิดดับคือหายใจฮืดนึงก็เกิดแล้วหายใจออกฮืดนึงก็ดับแล้ว ไหนล่ะตัวรูปที่จะคงอยู่ตั้งอยู่มีอยู่อยู่ตลอด มีอยู่ไหนอ่ะก็หายใจฮืดนึงมันจึงมีอยู่ไอ้ตัวนี้ หายใจออกฮืดนึง มันจึงดำรงอยู่ถ้าไม่เอาเข้าไปอีก มันก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็หมดแล้วแล้วก็หมดความรู้สึกจากการยึดถือว่าเป็นเราเป็นตัวตนของเราแล้วตัวนี้ ฉะนั้นนี่แหละรูปขันธ์ก็คือนี่แหละลมหายใจนี่แหละ เวทนาล่ะรู้สึกสดชื่นหรือไม่สดชื่นหายใจแต่ละครั้ง สุขหรือทุกข์คือหายใจเข้าไปสดชื่นก็เป็นสุขใช่ไหมหายใจเข้าไปบางทีติดขัดไม่สบายกลิ่นรบกวนก็เป็นทุกข์ใช่ไหมก็นี่เวทนาแล้ว สัญญาล่ะก็ จำในเรื่องราว ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้น หรือในลมหายใจที่กำลังเกิดขึ้น นี่คือสัญญาสังขารน่ะคิดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นอันสุขเป็นทุกข์นั้น วิญญาณก็รับรู้สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะลมหายใจนั้น นั่นคือชีวิตเราเป็นอย่างนั้นเลยนะ มันเป็นขณะนั้นเลยนะไม่ใช่ขณะต่อไปข้างหน้านะและไม่ใช่ขณะที่ล่วงมาแล้วนะแต่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นี้เท่านั้น ก็ดูเข้าไปในจิตอีกกุศลธรรมหรืออกุศลธรรมประกอบกับจิต ใช่ไหม เอางี้นั่งอยู่ขณะนี้นะนั่งอยู่ขณะนี้รูปคือลมหายใจ สดชื่นไม่สดชื่นเนี่ยเป็นเวทนา นะขณะที่ได้รับความสดชื่นจิตเป็นยังไงจิตดิ้นรนหรือไม่ดิ้นรน จิตไม่ดิ้นรนก็เป็น จิตตานุปัสสนา ใช่ไหมแล้วจิตตานุปัสสนาไม่ดิ้นรนเป็นกุศลอกุศลหรืออภยกตะ นะถ้าได้ฟังเทศฟังธรรมไปด้วยก็เป็นกุศลใช่ไหมล่ะก็ประกอบกับจิตพอเสร็จสิ้นจากคราวนี้การฟังไม่มีเหตุปัจจัยของกุศลเข้าไป ปรุงแต่งก็เป็นอกุศลได้เห็นไหมหรือเป็นอภยกตะก็ได้ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งนั้นมีเหตุปัจจัยเข้าไปเกี่ยวข้องไหมแต่เราจะไม่ไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติเหล่านั้น จะเป็นกุศลก็ตามอกุศลก็ตามหรือกลางๆก็ตามเฉยๆก็ตามอันนั้นคือธรรมชาติของขันธ์กับอารมณ์ที่มันเกี่ยวข้องกันเองปรุงแต่งกันเองหน้าที่ของเราคือเห็นธรรมชาติเหล่านั้น รับรู้ธรรมชาติเหล่านั้นตามที่มันเป็น ตอนนั้นเอง รับรู้มันตามความเป็นจริงแล้วกำหนดรู้ว่าสิ่งนี้คือทุกข์เพราะมันคือการปรุงแต่งมันต้องอาศัยปัจจัยปรุงแต่งนะหายใจอยู่เนี่ยคือปัจจัยปรุงแต่งนะนี่ ใช่ไหม เนี่ยขยับเคลื่อนไหวเนี่ยปัจจัยปรุงแต่งทั้งนั้นเลย
อาจารย์เหลือคำถามอีกหลายคำถามนะคะแต่เหลือ10 กว่านาที จะ ไงฮะ ถามทางบ้านทางฟอร์หมดหรือยังคะเอาฟอร์ก่อนนะคะ
หมดแล้ว
มีไหมคะ
ถามมา
คุณประกามาศนะฮะจากทางบ้านพระอาจารย์คะ พระการระลึกถึงพระรัตนตรัยถือเป็นการปรุงแต่งที่เป็นกุศลสังขารหรือไม่เจ้าคะ
เป็นกุศลสิเป็นการปรุงแต่งสิ
ขนาดนั้น ค่ะ
พุทธเจ้าไม่ปฏิเสธการปรุงแต่งเพราะเราอยู่ในโลกของสังขตะโลกคือโลกของการปรุงแต่งอยู่แล้วแต่เราจะเอาอะไรเข้าไปปรุงแต่งเท่านั้นเองมันจะมีอยู่สองอย่างหนึ่งธรรมชาติของสังขตะปรุงแต่งตัวเราให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สองเราปรุงแต่งสังขตะนั้น
มหากุศลด้วย
ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราต้องเริ่มจากการปรุงแต่งด้วยอริยมรรคที่เริ่มต้นจากกุศลธรรมก่อนเข้าใจไหมล่ะต้องเริ่มจากกุศลธรรมก่อนคือปรุงแต่งก่อนเพราะมันอยู่ในโลกของการปรุงแต่งจะไม่มีการปรุงแต่งไม่ได้ เราอาจจะถูกสอนมาว่าอย่าปรุงแต่ง ที่ที่ไม่ปรุงแต่งมีที่เดียวพระนิพพานฉะนั้นเราอยู่ในที่ที่ยังปรุงแต่งอยู่ต้องปรุงแต่งต่อไปคนที่บอกว่าอย่าปรุงแต่งห้ามปรุงแต่งหยุดปรุงแต่ง อย่าไปสนใจคำพูดนั้น บางทีพระอาจารย์ต้องเด็ดขาดอย่างเงี้ยไปแบบ หนักๆอย่างนี้แหละต้องพูดให้มันหนักอย่างนี้แหละถึงจะรู้ว่าอยู่ในส่วนของสังคตะไม่ให้ปรุงแต่งเป็นไปไม่ได้พระองค์จึงบอกว่าอริยมรรคคือสังคตะที่ยอดของสังคตะ พูดง่ายว่าตัวอริยมรรคคือยอดของสังขารทั้งหลายยอดของการปรุงแต่งทั้งหลายแต่ห้ามพระองค์ไม่ได้บอกว่าอย่าปรุงแต่งไม่ใช่ แต่ให้ปรุงแต่งแต่ปรุงแต่งในด้านอริยมรรคยังไง
ค่ะ
เนี่ยต่างหากเพราะอะไรเพราะอริยมรรค เป็นยอดของสังคตะเพราะผลของอริยมรรคจะดับการปรุงแต่งเองไม่ใช่เราไปดับการปรุงแต่งหรือไปหยุดการปรุงแต่งหรือไปห้ามควบคุมไม่ให้ปรุงแต่ง ไม่ใช่ปรุงแต่งเลย จะปรุงแต่งยังไงปรุงแต่งเลยขอให้ปรุงแต่งอยู่ในเส้นทางอริยมรรคนี่
ตอบยาวตอบยาว
นะ
คนเดิมนะฮะ ประกาศมากนะฮะสมมุติเราทุกคนมีอายุ100 ปีเท่ากันหมายความว่าถ้าทุกคนไม่เคยกำหนดรู้เลยแม้แต่ขณะจิตก็จะเกิดภพใหม่จำนวนมากมหาศาลเท่าๆกันแต่หากใครกำหนดรู้ได้มากครั้งมากเท่าไหร่ภพของผู้นั้นจะสั้นลงเรื่อยๆใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ระบบจิตมันจะเป็นอย่างนี้ นะเนื่องจากว่าจิตของเราเนี่ย ถ้าจิตของปุถุชนนะจะมีรูปเป็นอารมณ์เสียงเป็นอารมณ์กลิ่นเป็นอารมณ์รสเป็นอารมณ์สิ่งสัมผัสเป็นอารมณ์และอารมณ์ทางใจเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์คือเป็นตัวหน่วงนึกใช่ไหม ถ้าในขณะที่จิตของเราเนี่ยมีพวกนี้เป็นอารมณ์แล้วเนี่ยถ้าเรากำหนดรู้อริยสัจอริยสัจจะเป็นอารมณ์ อริยสัจเนี่ยคือสังคตะที่จะดับการปรุงแต่งในภพคือการดับการอย่างลงสู่ภพแต่จิตของพระโสดาบันท่านรู้กระแสนิพพานแล้วจะมีนิพพานเป็นอารมณ์ทั้งที่มีรูปเป็นอารมณ์เสียงเป็นอารมณ์กลิ่นเป็นอารมณ์นั่นแหละแต่จะมีคุณสมบัติพิเศษอันหนึ่งคือมีนิพพานเป็นอารมณ์ นิพพานเป็นตัวดับอารมณ์ทั้งปวง ท่านจึงไม่ลงสู่ภพที่8แม้จะรับอารมณ์ของโลก เหมือนกันกับปุถุชนคนทั่วไปรับอารมณ์เนี่ยตามองเห็นหูได้ยินเสียงฟังเสียงไพเราะเหมือนกันแต่อีกคนหนึ่งไปอีกแสนกัปแต่อีกคนหนึ่งไปแค่7ภพ เห็นไหมเพราะมันมีนิพพานเป็นอารมณ์ พระสกทาคามีนิพพานเข้มข้นมาอีกดับอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วเป็นไปในหนึ่งภพเพราะว่าเจตนาหรือสิ่งที่ทำกิริยาแห่งการกระทำทั้งหมดมีกำลังส่งไปได้แค่ หนึ่งภพเท่านั้นเอง พระอนาคามีจะเจตนาทำอะไรก็ตามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเจตนาส่งผลไปที่สุทธาวาสพรหมพระอรหันต์เจตนาเต็มที่แค่ไหนในสิ่งใดก็ตามไม่มีภพเพราะกำลังของเจตนานั้นปราศจากเหตุปัจจัยนำสู่ภพเพราะท่านรู้แจ้งนิพพานเพราะนิพพานเป็นตัวดับอารมณ์ทั้งปวง จึงไม่เป็นไปในภพ แต่ทีนี้จิตของเรามีนิพพานเป็นอารมณ์หรือยัง ยังก็ไม่มีที่ดับนะมีแต่ที่ต่อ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 ไปอีกใช่ไหมล่ะปฏิสนธิคือสืบต่อสืบต่อสืบต่อจิตที่ไม่มีนิพพานเป็นอารมณ์จึงสืบต่อหน้าที่ที่จะทำให้จิตหยุดการสืบต่อได้คือรู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุของทุกข์นี้คือการดับของทุกข์แม้จะมีปฏิสนธิอยู่แต่ก็จะดับการสืบต่อลงสู่ภพที่อันยืดยาวนานก็จะสั้นลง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 เพราะอริยสัจสี่เนี่ยคือการดำเนินอริยมรรคอริยมรรคคือสังคตะที่จะไปดับการสืบต่อในภพ
ตัดภพชาติฮะ
ใช่
คุณองค์อนะคุณจิ๋มนะคะวิชาจะเท่าทันไม่ให้มิจฉาทิฏฐิจูงจมูกใช่ไหมเจ้าค่ะ อินทิรา
มาหนักๆเหมือนกันนะไอ้คนนี้
อินทิราค่ะลูกชื่ออิงอิงจากนิวยอร์กยังตั้งใจที่อยากให้ธรรมนาวานิวยอร์กเกิดขึ้นนะคะวันนี้ลูกได้พา
จะไปตั้งกลุ่มธรรมนาวานิวยอร์กนะ
เดี๋ยว
แม่ไม่ธรรมดาอยู่ต่างประเทศยังฟังได้
วันนี้ลูกได้พาเพื่อนมาฟังธรรมพระอาจารย์ด้วยค่ะเพื่อนลูกมีคำถามคือถ้าเราสวดพระปริตรแล้วทรมานง่วงนอนมากตั้งใจจะสวด3จบ แต่พอเริ่มสวด1จบก็ง่วงนอนมากควรจะฝืนสวดต่อหรือควรจะลุกไปทำอย่างอื่นแล้วค่อยกลับมาสวดใหม่เจ้าคะ
ฝืนก่อน ฝืนก่อนฝืนไม่ได้ค่อยไปทำอย่างอื่นแล้วค่อยมาสวดใหม่แต่ตอนแรกต้องฝืนก่อนเพื่อให้รู้ขีดของใจเราว่าขีดของใจรับได้แค่ไหน เพราะมันมีถูกภาวะควบคุมแฝงเร้นอยู่เวลาสวดเองกำลังจะไม่พอมันเลยถูกควบคุมด้วยภาวะที่ควบคุมนั้น สิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งทางด้านการปฏิบัติที่เราต้องเข้าใจ เพราะถ้ายังแก้ไขไอ้สิ่งแฝงเร้นไม่ได้การดำเนินเนี่ยจะไปแบบฝืดเคืองมากเพราะจะควบคุมการปฏิบัติของเราไม่ให้เป็นไปโดยติดต่อเนื่องกันไอ้ตัวแฝงเร้นนี่แหละต้องแก้ไขด้วยการสวดพระปริตร คลายมันออกไปบางคนไม่รู้ว่าตัวเองมีตัวแฝงเร้นอะไรกี่ตัวตัวเนี้ยคือตัวที่ทำให้เราปฏิบัติแล้วไม่ค่อยเกิดผลมันจะตัดรอนและเป็นอุปสรรคทางด้านการปฏิบัติ
เสร็จพี่
ต้องสวดพระปริตรควบคู่ไปด้วยถ้าคนที่มีแฝงเร้นนะแต่ถ้าคนไม่มีแฝงเร้นเนี่ยไม่เป็นไร
ค่ะคุณลูกควานะแฟนคลับ ตอนนี้โยมมีอาการปวดท้องจึงกำหนดว่านี้ทุกข์แล้วก็พิจารณาการเกิดดับของรูปขันธ์แล้วก็เห็นว่ามีความอยากให้หายปวดจึงยกขึ้นมาพิจารณาว่าความอยากให้หายเป็นทุกข์สัจจะความอยากกำลังปรุงแต่งจิตรูปขันธ์ก็เกิดดับไปสู่ความเสื่อมเรื่อยๆเหมือนกับพิจารณา6ขั้นตอน เมื่อความอยากให้หายหมดไปแป๊บหนึ่งพอมาอีกทีก็กำหนดอีกทำให้รู้สึกว่าจิตเข้มแข็งขึ้นสบายขึ้นค่ะดิ้นรนน้อยลงอยากจะขอพระอาจารย์ช่วยอธิบายวิธีการพิจารณาเรื่องความปวดทางร่างกายแยกลงแต่ละขันธ์ให้หน่อยค่ะโยมจะไม่ค่อยเข้าใจเวทนาตอนกำหนด กับตอนกำหนดอยู่ไม่ได้กำหนดอยู่กับตอนไม่กำหนดอยู่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเจ้าคะ
มันไม่ต้องอธิบายหรอกนะอาการเกิดขึ้นก็รู้อย่างนี้แหละ จะอธิบายก็ได้แต่ถ้าอธิบายก็เป็นเชิงปริยัติก็ไม่เป็นไรก็ปริยัติด้วยความรู้มันเป็นส่วนของความรู้แต่ส่วนความจริงที่เกิดกับเราเราก็ทำถูกต้องแล้วอย่างนั้นแหละ ถ้าเวทนามีอยู่สองส่วนส่วนที่เรียกว่ากายิกะก็คือทุกเวทนาอันเกิดจากกายหรือสุขเองก็อาศัยกายเกิดกายเป็นกายทวารทวารแปลว่าประตู ในส่วนของกายหรือ ในส่วนของตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจเนี่ย จะมีชื่ออยู่สามชื่อทวาร อายตนะ อีกหนึ่งอะไร ผัสสะใช่ไหม จักขุสัมผัสโสตสัมผัสฆานสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัสมโนสัมผัสจะมีอยู่สามชื่อที่เป็นตัว ทำให้เกิดการรับรู้ระหว่างภายนอกภายใน ใช่ไหม ความเจ็บทางกาย ปวดท้องคือความเจ็บทางกายเรียกกายิกะ กายิกะ กายนี่คือทวารทวารแปลว่าประตูประตูที่นำไปสู่การรับรู้ทางใจคือมโนทวาร ฉะนั้นความทุกข์หรือความเจ็บอันเกิดจากกายทวารคือกายายตนะหรือกายสัมผัส พอมันสัมผัสกับความทุกข์ความทุกขเวทนาอันเกิดจากกายนะคือเรียกว่ากายิกะเวทนา พอมันเกิดแล้วปั๊บ เวทนาขันธ์นั้นจะต้องไปปรุงประกอบกับจิต เพราะเวทนาขันธ์อยู่ในส่วนของนามธรรม ประกอบกับจิตคือสร้างทุกข์ขึ้นในจิตคือให้จิตนะได้รับรู้ความเจ็บปวดทางกายส่งผลไปให้จิตได้รับรู้เวทนาขันธ์ก็เกิดเช่นกายเนี่ยก็คือกายทวารก็คือรูปขันธ์ เวทนาที่เข้าไปประกอบกับจิตก็คือเวทนาขันธ์คือความเจ็บ สัญญาคือการรับรู้อยู่ที่จุดที่เจ็บ สัญญากำหนดหมายในจุดที่เจ็บ คือสัญญาขันธ์สังขารคือเกาะเกี่ยวหรือคิดในสิ่งที่เจ็บแม้แต่บอกว่าอยากให้ความเจ็บหายไปหรืออยากจะกำหนดรู้ความเจ็บหรือจะรับรู้ความเจ็บในรูปแบบไหนก็ตามคนนี้คือสังขารขันธ์วิญญาณก็รับรู้ตามการรับรู้นั่นแหละเจ็บมากเจ็บน้อยเจ็บเบา จนเข้าใจด้วยสติและปัญญาและการกำหนดรู้ ที่ถูกต้องในสมาธิว่าสิ่งนี้คือทุกข์
พี่ เคลียร์ให้หมดไหมเราเมื่อไหร่
ความอยากที่จะให้ความทุกข์หายไปเป็นสมุทัย
เคลียร์ให้หมด ขอเคลียร์ให้หมดเลยดีกว่า
เป็นตัณหา
ของเราเมื่อไหร่กัน
เมื่อกำหนดรู้ทุกข์อยู่ก็จะไม่ใช้ความอยากเพราะความทุกข์เป็นสัจธรรมก็จะเกิดการยอมรับสัจธรรม
ไม่หมดพี่ อาจารย์เขาก็ไม่ยอม เขาก็ไม่ยอมนะแล้วก็เลิกเที่ยงคืน
ความอยากก็หายไปก็เป็น นิโรธ
ถ้าพี่ถาม
การกำหนดรู้อย่างเนี้ยมันจึงทำให้จิตเกิดความเข้มแข็งขึ้นเกิดความตั้งมั่นขึ้นอันนี้แหละคือมรรค
เขาจะไม่ยอม
มรรคจะไม่ทำให้เราไปรับผลทางความทุกข์กับความทุกข์ที่เกิดความทุกข์มีแต่ผู้ที่จะทุกข์กับความทุกข์นั้นไม่มีหรือมีก็มีเบาบางหรือน้อยมากเพราะมันไม่ได้ขาดจากกันโดยสิ้นเชิง นะก็ต้องรับรู้กันไปจะขาดกันโดยสิ้นเชิงก็ต่อเมื่อตายไปแล้วเท่านั้นแหละ พระพุทธเจ้าก็ยังเจ็บอยู่อานนท์เราเหนื่อยอานนท์เราหิวอานนท์เรากระหายอานนท์เราปวดหลัง พระอานนท์ก็ปูผ้าสังฆาฏิพระองค์เอนนอน พระองค์ปวดหลังจากกรรมวิบากอานนท์เราปวดศีรษะปวดศีรษะเพราะกรรมวิบากแต่ปางก่อน เห็นไหมล่ะ ในคราวที่ ถูกก้อนหินเทวทัตปลิวมากระทบหลังพระบาท โลหิตห่อบวมนูนขึ้นมาหลังพระบาท หมอชีวกมาผ่าเอาเลือด เสียออกแล้วก็พอกยาไว้พัน ยากับแผลเวลามันถูกกันมันก็ทำให้เกิดการเจ็บใช่ไหมล่ะ
ฟังดูคน
พระ
YouTube มากี่
หมอชีวกกำหนดไว้ว่าตกตอนเย็นถึงจะมาแกะผ้าพันแผลออกถ้าไม่แกะออก ยามันจะทำให้แผลปวดมากกว่าเดิม นะ หมอชีวกก็เลยไปรักษาคนนอกเมืองแต่เข้ามาเมืองไม่ทันเนี่ยประตูเมืองปิดก่อนก็นึกถึงพระเจ้าโอ้โหคงจะรับเวทนา ปวดมาก พอถึงจังหวะนี้ พระเจ้ารู้สึกว่าปวดมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าพอกยาคาไว้ พระองค์ก็เลยบอกโอ้ยอานนท์เอ้ยวะมาเอาออกให้หน่อยวะ <laughs> แกะผ้าพันแผลออกเลยนี่ <laughs> เจ็บไงพระเจ้าก็เจ็บเหมือนกันนะ แต่ความเจ็บอย่างนี้ไม่มีกิเลสไงเพราะมันถูกตัดรากถอนโคนออกมาแล้วไงแกะผ้าพันแผลแล้วก็เอายาที่พอกออก ไม่นานแผลก็หายไง พอหมอชีวกเข้ามาสู่เมือง ก็รีบไปหาพระพุทธเจ้าทันทีเลยสาธุพระเจ้าข้าพระองค์ข้าพระองค์จะมาแกะผ้าพันแผลออกจาก พระบาทหลังพระบาทพระองค์พระเจ้าค่ะ พระเจ้าบอกว่าอานนท์แกะให้แล้วเมื่อวานนี้ โอ้โหพระองค์นี้ช่างเป็นสัพพัญญูรู้ว่าเหตุปัจจัยอะไร <laughs> พระองค์บอกว่าที่เราแกะเพราะเราปวด <laughs> นะ
เหลืออีก 3-4 คำถามก็จะให้ตอบมาให้จะหมดเวลาแล้วนะ
ได้
คุณปิยพัฒน์นะฮะขออนุญาตถามนะคะครั้งแรกในการอ่านบทพิจารณาร่างกายเหมือนมีพลังแม่เหล็กดึงดูด เพียงแค่เริ่มอ่านคำแรกก็รู้สึกพลังงานนั้นและจำเนื้อหาและเข้าใจทันทีสิ่งนี้เรียกว่าล่องธรรมหรือเป็นสิ่งที่เคยปฏิบัติมาไหมคะหรืออื่นๆคะ และจะต้องปฏิบัติอย่างไรต่อเพราะทุกบทจำได้หมดแล้วค่ะโดยไม่ได้ตั้งใจขอบคุณค่ะ
ก็แสดงว่ามีอุปนิสัยเดิมมาก่อนก็อนุโมทนานี่แหละที่พระองค์ตรัสไว้ว่าการ เหตุปัจจัยที่ดีไว้แต่ปางก่อนเป็นมงคล แสดงว่า เป็น
มีบุญเก่านะกรรมเก่านะ
ใช่อัธยาศัยเดิมที่เคยปฏิบัติพอมาเจอปุ๊บปุ๊บ
ปึ๊บเลยนะคะ
รับกันทันที
ก็เหมือนพี่มโนยังเคยเล่าให้ฟังเนาะพี่อโนนะฮะแต่ท่องไปอยู่ดีอย่างอื่นนำไปเหมือนเดิมหมดเลย ใช่ไหมฮะเขานำไปเลยเขาบอก ค่ะคุณจิ๋มองค์อ่อนนะคะ แน่นคมลึกยิบ คงมีเหตุปัจจัยดีมากที่สามธรรม เกตเทศออฟ2023ค่ะ คุณจิ๋ม ขอ YouTube นะฮะขอ YouTube
คำถามจาก YouTube
คุณอิง กราบถวายเคารพครับพระอาจารย์โดยโยมสามารถปฏิบัติจนถึงนิพพานได้ไหมครับ
ได้สิคนเราถ้าเรามีความเชื่อศรัทธาในตนเองปรารถนาจะให้เขาถึงผล ทำไมจะไม่ได้คนคนหนึ่งถ้าจะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นได้ ปรารถนาเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็เป็นได้ปรารถนาจะเป็นอัครสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นได้ ถ้าตั้งความปรารถนาแล้วก็มีศรัทธาอย่างมั่นคงมีศรัทธาในตัวเอง ปรารถนาจะเป็นแบบเทวทัตก็เป็นได้ ศรัทธาไหมล่ะไม่ศรัทธา
ค่ะ
จริงเป็นได้หมด ฉะนั้นเราต้องตั้งศรัทธาความเชื่อถ้าเรามีความเชื่อความเชื่อจะนำเราไปเองเพราะความเชื่อเป็นพละอันหนึ่งเป็นกำลังอันหนึ่งศรัทธาพละ กำลังทางความเชื่อ เชื่อจะนำไปสู่วิริยะเชื่ออะไรก็จะทำสิ่งนั้น วิริยะคือจะภาคเพียรสิ่งนั้น สติก็จะระลึกรู้ที่จะทำสิ่งนั้นอยู่เสมอ คือระลึกอยู่บ่อยๆที่จะทำ อย่างเงี้ยมันที่จะทำตึกนึกที่จะทำระลึกรู้อย่างนั้น สติคือระลึกรู้สมาธิก็ตั้งมั่นที่จะทำปัญญาก็รอบรู้ในสิ่งที่จะทำ
อ่านว่าไง
จนเกิดผล ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
เอาอีกแล้ว
เกี่ยวโยงกันไปตลอดสายศรัทธามีกำลังวิริยะจะมีกำลัง สติจะมีกำลังสมาธิจะมีกำลังปัญญาจะมีกำลังศรัทธาอ่อนกำลังวิริยะก็อ่อนขี้เกียจทำมั่งไม่ทำมั่ง <laughs> ศรัทธาต้องมีกำลังก่อนฉะนั้นศรัทธาจึงเน้นไปที่พระรัตนตรัยฉะนั้นจิตดวงใดก็ตามสัมผัสกับพระรัตนตรัยมันจะมีวิริยะขึ้นมาเองอัตโนมัติ มันอยากจะภาคเพียรมันอยากจะทำมันเชื่อว่าเส้นทางนี้ไปในเส้นทางที่ถูกแน่นอนนั่น ความเชื่ออย่างนั้นจึงเพียรที่จะทำอย่างนั้นอยู่ตลอด
ค่ะมีคุณเขาเขียนชื่อแปลกๆนะฮะช่องทั่วไปอะไรก็ได้นะฮะ เขามีคำถาม3ข้อแล้วก็จบแล้วนะคะ ข้อที่1กินข้าวพระแล้วเป็นบาปทำให้สติไม่ดีใช่ไหมคะ คำที่1 นะฮะ
ไม่บาปไม่เป็นไรคนละอย่างกัน สติไม่ดีเกิดจาก สิกขาบทข้อที่5คือศีลห้าที่เขาไม่ได้รักษา ก็เลยเกิดเป็นสติปัญญาที่ไม่ดี ก็แล้วทำลายสติปัญญาของมึนของเมา อันเนี้ยพวกนี้ทำให้สติปัญญาเสียหายเป็นวิบากกรรมแต่บางคนก็บอกเรากินเองเราไม่ได้ทำให้ใครกินเราไม่ได้ไปทำให้สติปัญญาคนอื่นเสียหายเราบอกกินเองมันตัวของเราเอง ตัวของเราหรือเปล่า
ไม่ใช่
ถ้าบอกว่าตัวของเราจริงถูกก็อยู่ในสามัญทั่วไปก็บอกว่านี่คือตัวของเราแต่ตัวของเราเนี่ยถูกสร้างมาด้วยกุศลใช่ไหม
ใช่
ถ้าอกุศลเนี่ยคงไม่ได้มาเป็นมนุษย์ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยสิ่งที่เป็นกุศลการที่เรากินของมึนเมาคือไปทำลายกุศลที่อยู่ในตัวนี้ ทำลายคุณงามความดีมันก็เลยไม่ได้รับผลคือคุณงามความดีที่ให้มีสติปัญญาแจ่มใสเนี่ย เพราะเราไปทำลายสติปัญญาภายในตน นะ
ค่ะ อาจารย์จะเป็นหมอแล้วเนี่ย หนูฉี่บ่อยมาเป็นปี วันละ23ครั้ง หาหมอกินยาก็ไม่หายควรทำอย่างไรดีเจ้าคะ
ไปหากี่หมอก็ไม่หายใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อันนี้มันต้องมา อาศัยข้อมูลเรียนรู้กัน ในรายละเอียด หน่อยก็ดี ก็ ส่งเข้าไปใน Messenger Page แต่วิธีการ หนึ่งที่พระอาจารย์แนะนำก็คือ สวดบทรัตนปริตร 3 รอบต่อวัน
เดี๋ยว
สวดบทนี้
พอหมดเวลา
แล้วก็ภายใน 7 วันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี
สรุปเอาอีกคำถาม คำถามสุดท้ายของน้องนี้นะคะโลกทั้งหมดนี้เป็นสมมุติใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
ขอบคุณมาก
ถูกต้องเป็นสมมุติ
จบหมดแล้วค่ะ
ก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ถามคำถามมาในทางไลฟ์
อ๋อใครจะถามอีกคะ 11 โมงแล้วนะคะ
แล้วก็ญาติโยมทุกท่านที่อยู่ที่นี่ ก็ใช้เวลาในการสนทนาธรรมแล้วก็ อธิบายธรรมะถามตอบปัญหากับพวกเราไว้แต่เพียง
เดี๋ยวจะต้องฉัน